สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตคั่นความสนุกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามีวิ่งต่อไปนะครับ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับ The Guardian นะครับ ครบรอบ 8 ปี สวัสดีพี่หนุ่มครับ <laughs> ขออนุญาตครับช่วงนี้เข้าพรรษาอยู่ครับพี่ <laughs> เข้าพรรษาอยู่ อ่ะขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้มีมอบ patch ให้กับสมาชิกใหม่ 4 ท่านนะครับ ท่านแรกเลยนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณทิวบาร์ดี้โดสนะครับ ด้านหน้าเวทีเลยนะครับ ได้ยินไหมฮะด้านหลังได้ยินไหมครับ ตามด้วยพี่กันอิมมอร์ทัลนะครับ พี่กันอิมมอร์ทัล พี่หนุ่มปากน้ำครับเรียนเชิญ ด้านหน้าเลยนะครับพี่โอคอมมานเดอร์ครับพี่โอ คอมมานเดอร์ได้ยินไหมครับ แล้วก็ บังล้อครับบังล้อเรียนเชิญด้านหน้าเวทีด้วยนะครับได้ยินไหมครับข้างใน น่าจะไม่ได้ยิน เพราะว่าคนที่เรียกไปอยู่ด้านในหมดเลยยกเว้นพี่หนุ่มพี่หนุ่มออกมาก่อนแล้วพี่หนุ่ม และที่ขาดไม่ได้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับบังจูมีนด้วยนะครับด้านหน้านะครับผม เรียนเชิญบังจูมีนด้วยนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับคุณทิวบาร์ดี้โดสนะครับ พี่การอิมมอร์ทัลนะครับ พี่โอคอมมานเดอร์นะครับมาเรียนเชิญเลยนะครับ พี่หนุ่มปากน้ำครับ บังเลาะมาแล้วมาแล้วเรียนเชิญครับเรียนเชิญ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญ พี่มิน กล่าวปิดเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้ คนอื่นก่อนนะพี่มินขึ้นมา มาเลยพี่กันมาครับเรียนเชิญครับ พี่กันมา พี่หนุ่มปากน้ำครับพี่หนุ่มปากน้ำ พี่หนุ่มปากน้ำ เขาให้เชิญมา4 คนนะดิ คุณทิวมาหรือยังครับคุณทิวบาร์ดี้โดส
จาน
แล้วก็เรียนเชิญพี่สันซีฟาคอนด้วยนะครับ พี่สันซีฟาคอนนะครับเรียนเชิญด้วย
เดี๋ยว ลงอีกนิดได้ไหม ได้ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่มันต้องขึ้นเซตขึ้น
<laughs>
นิดนึงก่อน
พี่สันนะครับศิวาคอนแล้วก็คุณชิวบาดิโดสนะครับมาหรือยังครับผม บังเราะอยู่ไหนครับ <laughs> พี่ดุ๊กไปตามหรือยังครับพี่ดุ๊ก <laughs> พี่มังกรด้วยนะครับอยู่ไหนครับพี่มังกรได้ยินไหมเรียนเชิญพี่มังกรด้วยนะครับ พี่มังกรเคซี่โกดนะครับ ได้ยินเสียงผมไม่เอ่ยเรียนเชิญนะครับ น่าจะไม่มีใครมานะใครก่อนครับ เพราะว่าพี่จุมินพี่หนุ่มก่อน
เฮ้ย นั่นเลยนั่นเลย
จุมินพี่ต้องเปิดให้เขา
ครับก็ สวัสดีครับจิตวิญญาณของนักเดินทางทุกท่านครับผมให้กับตัวเองก่อนครับ นะฮะ แล้วก็ ปรบมือกับ Guardian ครับ นะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจคำว่ากลุ่ม ใครที่ยังไม่เข้าใจคำว่าคลับ นะฮะ มาดูที่ Guardian ได้ ความเป็นคลับเฮาส์ ความเป็นบ้านของคำว่าเพื่อน ความเป็นจิตวิญญาณของคำว่าสหาย เพื่อนต่างถิ่นมาเรามีที่รองรับ ปรบมือกับคลับเฮาส์ Guardian ครับสวยงามมาก นะฮะแล้วก็อยากให้ทุกกลุ่มมีแบบนี้นะ ท่านจะได้ไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายในเรื่องราวต่างๆนะฮะ วันนี้ Guardian ผมถือว่าเป็นพลังอีกหนึ่งพลัง แล้วก็เป็นจิตวิญญาณ แล้วก็ถึงแม้ว่าพวกเราจะถูกตาหน้าว่าพวกหนวดเขารุงรัง แต่เราก็อยู่กันได้อย่างสวยงาม วันนี้พวกเราอะข้าม color ไปแล้ว ข้ามเรื่องราวของวิถี biker หรือวิถี criminal ของต่างประเทศไปแล้ว พวกเราเห็นหน้ากันก็รู้ว่ามึงไงนักขี่ มึงไงนักเดินทาง และผมด้วยจำไม่ได้หรอกว่าคุณคือกลุ่มไหน ผมจำแต่ว่าคุณขับมอเตอร์ไซค์กับผมเมื่อไหร่เท่านั้น นะครับ เราจำคนบนท้องถนนนะ เราไม่ได้จำคนในช่วงเวลาต่างๆนักไรเดอร์มันจะฟินมาก เจอ biker บนถนน เหมือนคนที่ออกสงครามอ่ะ เจอเพื่อนในแนวรบอ่ะ แล้วมันจะจำกันได้จนวันตาย มันคือวิถีของนักเดินทาง วันนี้เราจะเจอกับ Clubhouse แต่สักวันหนึ่งเราจะต้องเจอกันบนถนนให้ได้ อย่าหยุดขี่นะครับประเทศไทยใช้คำนี้นะฮะ อย่าหยุดขี่ เป็นประเทศเดียวที่มีถนนเสรีภาพที่มากที่สุดในโลกแล้ว นะครับ จำเอาไว้ด้วย นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเชิญคุณทิวด้วยบริดอส เขาเป็นกลุ่มเบอร์ต้นๆของโลก แต่เขายอมรับ พื้นที่ของปากน้ำแล้วก็พื้นที่กลุ่มต่างๆที่อยู่ในปากน้ำเขาบอกว่า เป็นไรเดอร์ที่ชัดเจนมากเขาสัมผัสเมื่อ 10-20 ปีที่แล้ว นะครับ วันนี้ขอบคุณ Guardian นะ ที่คุณมีบ้านอันอบอุ่นให้พวกเราได้เห็น เหมือนกับเป็นบ้านตัวอย่างอ่ะ บางคนอาจจะมีแล้ว แต่มันยังไม่คับแก้วเท่านี้ นะครับ ขอบคุณ Guardian ที่ยังดำรงอยู่ให้พวกเรา แล้วก็ถือว่า เป็นขุนพลอีกขุนพลหนึ่ง ที่จะอยู่บนถนนสายนี้ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกัน ให้ทั่วสารทิศ วันนี้พวกเราอ่ะสบายใจได้เจนพวกเรานะ มันมีเจน3เจน4มาคอยดูแลถนนแล้ว นะครับ พวกที่ยังไม่ได้เข้าเจอที่ยังไม่ได้เข้าเจอ เขาไม่สามารถแหกเกลียวเราได้หรอก วันนี้พวกเราแข็งพอที่จะยืนตรงนี้ ใช้คำว่า ความรักและก็สันติภาพอยู่บนถนนเส้นนี้ แล้วก็บอกได้เลยว่า นี่คือภูมิคุ้มกันให้กับเจนรุ่นใหม่หรือว่าลูกของคุณเองขอบคุณมากครับ เชิญบังล้อฮะบังล้อ กล่าวสักหน่อยครับพื้นที่ครับ
แจกครับ ผมไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะนะครับ
เซนะจิโก้เซได้
ขอบคุณเพื่อน
รักกว่าเพื่อน
พี่น้องนะครับที่มาร่วมให้เกียรติ กับ The Guardian นะครับ ทุกคนนะครับ พื้นที่มันอึดอัดนะครับ แต่พวกเรามีแต่ความรักนะครับ
มังกร
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆจากใจนะครับเพื่อคุณได้ใจ Guardian ไปแล้วนะครับ รักษาให้มันด้วย
นมขอรูปหนึ่งก่อน
โอเคนะครับ
ครับผมนะฮะ อีกคนนะครับกบเนโค กบมา เดี๋ยวมันเป็นกลุ่มใหม่นะแต่มันเจนมันนับได้สวยงามมาก
ครับ วันนี้ต้องขอยินดีกับ The Guardian อีกวันนะครับ ครบรอบ ของ The Guardian และก็ขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณ ประธานสมาคมนะครับพี่จุมิน ประธานหนุ่มปากน้ำและก็ประธานทุกท่านนะครับ วันนี้ดีใจครับ ปกติผมก็พูดน้อยอยู่แล้ว ขอบคุณ biker ทุกคนนะครับที่มาเยือนสมุทรปราการนะครับ
ครับผมนะฮะ อีกท่านหนึ่งครับ
ครับเชษ
เชษอยู่ไหนเชษ
เพื่อนรัก
<laughs> สีไม่ถึงห้ามประกบนะฮะสำหรับคนเนี้ย แม่งรั่วเลยนะ
โอเคก็ขอแสดงความยินดีกับ The Guardian เลยนะครับ ที่
แม่งมันมาก
อยู่ยั้งยืนยงกันมาครั้งที่
มันมากแม่งโคตรแม่งเหมือนแบบงานแบบอารมณ์แบบเมกา
ที่เท่านั้นแหละพี่โอเค โอเคมาด้วยความรักครับขอให้ทุกคนมีความสุขในค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ
ครับอีกท่านหนึ่งครับมังกร
ให้บ่าวพญาวานอนด้วยนะพี่
ก็เหมือนเดิมพี่น้อง
ไอ้บ่าวน้องบ่าวไอ้บ่าวละบ่าวโอเค
ที่รักกันเนี่ย แม่งโคตรรักเลย Guardian อยู่กันมานานแล้วอยู่กันมานานแต่ไม่พูดอะไรเยอะว่ะเฮ้ยเหรอไม่พูดอะไรเยอะรักกันแค่นั้นนะมีความสุขสนุกสนานเหมือนเดิมนะบางนะ พี่หนุ่มโอเครู้เรื่องพี่น้องกัน
รักกันเสมอไปตลอดไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้เรื่องครับนะฮะอีกท่านหนึ่งครับโอครับ commander ครับ
ก็ ยินดีกับ Guardian นะครับที่ยังมี สมาชิกที่เพิ่มความแข็งแรงนะครับ เป็นวัคซีนที่เขาสร้างกันขึ้นมาเองนะครับเพราะฉะนั้น ผมว่ากลุ่มนี้แข็งแรงแน่นอนครับด้วยพี่น้องด้วยความเคารพของพี่น้องเราที่เดินทางกันมานะครับเพราะฉะนั้น ต่อจากนี้ไปไม่ใช่นับ1 2 3แล้วครับ พวกเราเหมือนที่จุมินว่า เราจำหน้ากันบนถนนเท่านั้นเราไม่ใช่ปาร์ตี้กันแค่เท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นยินดีกับ Guardian ครับ
อีกท่านนะอันนี้ผมเชิญมาพิเศษนะพี่สันซีฟาคอนครับเชิญครับ
ขอบคุณครับขอบคุณบางครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนเลยนะฮะขอบคุณสวัสดีบางล้อด้วยนะครับสวัสดีพี่หนุ่ม ก็ มันเป็นเรื่องราวจริงๆนะฮะผมยอมรับเลยนะฮะอันนี้บอกว่า Clubhouse ที่นี่สวยจริงๆ ถูกใจมากเลยนะฮะ Guardian คือผู้พิทักษ์ยังไงก็ฝาก Guardian ดูแลน้องๆเรื่องหลังนะครับฝากเป็นผู้พิทักษ์ตามชื่อของท่านเลย นะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวยงามมากครับ
พี่กันครับพี่กัน
ครับ welcome ครับทิวบดิดอทครับ
พี่กันมาพี่กัน
สมาชิกพาทิวมาทางนี้หน่อยแล้ว สมาชิกบดิดอทนะฮะพาทิวมาทางนี้หน่อย นะเชิญอีกท่านหนึ่งครับหนุ่มครับปากน้ำไรเดอร์ครับ
ทิวเพื่อน ตรงนี้นะ มันเป็นการอ้อมกอดที่รักนะเว้ย ขอเชิญด้วยเบดี้ดอททิว เราขี่กันมัน20 ปีนะ20 กว่าปีนะ เขื่อนคีรีธารนะครับ เราได้จดจำนะครับ มันเป็นภาพที่สวยงาม แล้วได้บ่งบอกของความเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ สิงห์มอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่จำกัดนะครับว่าซีซีอะไร ขอให้คุณมีใจด้วย ความรักและความชอบนะครับ ความรักและความชอบ มาจะบ่งบอกของความรักที่ก่อเกิดจากหัวใจนะครับ สิ่งที่นี้หัวใจในทรวงนะครับ หัวใจของคนไม่ได้ทำด้วยเหล็ก มันทำด้วยเนื้อ แต่คุณเป็นสิงห์มอเตอร์ไซค์ที่ชัดเจน ทุกคนต้องยินดีกับ The Guardian ผมบอกเลยว่า วันนี้ Clubhouse The Guardian สวยงามมากนะครับ ขอบคุณพี่เค ขอบคุณพี่ล้อขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตรงนี้เราจะมีความสุขในการปาร์ตี้ครั้งนี้ เที่ยว
ครับ โดดครับ โดด โดดคุณเรียกคุณทิวขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยครับ หรือเดี๋ยวผมไปตามเองดีกว่า
นะก็ welcome ครับทิว on the stage เราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ <laughs> นะครับก็ อิมมอร์ทัลอิมมอร์ทัลอิมมอร์ทัล อิมมอร์ทัลมาแล้ว
ครับผม ครับก็ขอบคุณนะครับที่The Guardian ได้ เชิญอิมมอร์ทัลมานะครับ เราอยู่กันมาตั้งแต่วันแรกนะครับ คำพูดของผม ไม่เท่าคำพูดของพี่เคนะครับ ผมว่าให้พี่เคพูดแทนคำพูดของผมทุกอย่างดีกว่าครับ
อ้าวเชิญพี่แค่ครับไอ้แค่มา
เพราะว่าผู้ชายคนนี้จะพูดทุกสิ่งทุกอย่างครับ
กูเคยพูดอะไรออกไปวะ
ไอ้เหี้ยจิโก้แม่งกวนลง
เวแล้ว แม่ง กูสัญญาอะไรกับมึงไหม ไม่เคยมีสัญญาอะไรไว้กับใครเลยในชีวิตเพราะว่าทุกอย่างแม่งความจริงใจล้วน
เพื่อนขอรูปหนึ่ง
ๆออกมาจากความจริงใจ เพราะฉะนั้น แวดวงของเรานี่แม่งต้องจริงใจ เพราะฉะนั้นน้องๆเพื่อนๆพี่ๆแม้แต่ใครก็ตามในแวดวงของน้องนะ เพื่อนๆเนี่ยกันเมื่อก่อนแม่งก็ดาโกต้าของเราเนี่ยใช่ไหมบาง กันแม่งดาโกต้าเคก็ดาโกต้า ขาดแต่แม่งประธานชัยเฮียแม่งไปอยู่บังเกอร์กูไม่เข้าใจเหมือนกันเฮีย เนี่ยความจริงใจของเรานะ แม่งไม่ใช่อยู่ที่ข้างหลังมันคือเหี้ยอะไรหรอก นี่แหละ กูถึงจะอยู่ Guardian แต่สายพันธุ์สายเลือด แม่งก็ยังดาโกต้าเหมือนเดิมนี่แหละ ใช่ไหม เหี้ย มันจะมีหลังเหี้ยอะไรก็ช่างแม่งฮะ นั่นแหละน้องมัน
คืนนี้ต้องร้องเพลงให้หนุ่มฟังนะ
น้องรักกันดาโกต้าไม่ใช่หรอกอิมมอท่อเหี้ยอะไรหรอกนะ ไม่ใช่แค่ Guardian เหี้ยอะไรหรอกนะแต่ Guardian จงเจริญ ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านครับ
ครับผมมือครับแค่ฮะโอ้ เนี่ย มันดิบสุดละนะสำหรับคำพูดผู้ชายแบบเรานะดิบสุดละน้อยมากล่าวอะไรหน่อยหน่อย
พี่เบา
ไอ้หน่อย เฮ้ยงวดนี้ต้อยหน่อยหน่อยเว้ยหน่อยมากล่าวอะไรหน่อยหน่อย
ครับผมขอบคุณครับผมบ่าวพยาวานอนก็นะครับ The Guardian มีเอกลักษณ์ที่ น่ารักซาบซึ้งนะครับ มา The Guardian ทีไรก็อบอุ่นใจตลอดทุกครั้งที่มีขอเสียงตบมือให้ The Guardian ครับผม
อ่ะ เสร็จแล้วเข้าที่เลยก็ได้พี่ หมดหรือยังครับหมดหรือยังพี่จมีนมีใครอีกไหมครับ พี่หมู JK ครับพี่หมู JK เรียนเชิญนิดนึงนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แบต
ครับ <coughs> ก็ สวัสดีเพื่อนสมาชิก
เอาเหรอ
ที่มาในงานวันเกิดของกลุ่ม Guardian วันนี้ด้วยทุกคนนะครับ พอดีผมมีงานครบรอบ 8 ปีนะครับของกลุ่ม JK Lot นะครับศรีนครินทร์นะครับ จะบอกงานผ่านเพื่อนสมาชิกว่าขอเรียนเชิญ เสาร์วันที่ 11 นะครับ ที่ กลุ่มจัดอยู่ที่ ฟิลลิ่งนะครับถนนเทพารักษ์ครับเรียนเชิญสมาชิกทุกท่านนะครับฟรีตลอดงานนะครับ มากันเยอะๆนะครับขอเรียนเชิญนะครับจากใจนะครับสวัสดีครับ
อ้าวปรบมือกับพี่หมูครับ
อ่ะถ้าไม่มีแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญบางล้อนะครับด้านบนเวทีนิดหนึ่งนะครับเราจะทำการมอบ แผ่นนะครับ
นะทิวมาหรือเปล่าทิว นะครับทิว อ๋อทิวป่วยเหรอโอเค
อ่ะงั้นเดี๋ยว พี่บังมอบแพทเลยเนาะ4
นะครับ
คน
นะครับโอ้มีสมาชิกใหม่อะ
4 ท่านครับปีนี้
ต้องรับน้องวันนี้เลยป่ะ
ใช่ครับสี่ท่านสี่ท่านครับ
โดนแล้วมึงเอ้ยงานนี้เชิญเลยครับมาเลยบนเวทีเลยครับ
ท่านแรกมาเลยครับท่านแรก
ท่านแรกเดินเลยครับมานะบนเวทีเลยครับไปด้านขวาเลยครับข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลย
ด้านหน้าแล้วท่านแรกมานี่เลยฮะ
ข้างหน้าเลยครับ
เดี๋ยว
ท่านสองครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ชื่อนิดนึง
ผมชื่อจีนครับ ผมชื่อจีนครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่พระราม3ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
คนแรกไปแล้ว
นะครับ
น้องจีนนะครับ
ก็
บางเลาะมอบเลยครับน้องจีนนะครับคนแรกครับผม
จีนนะ ก็ รับน้องด้วยนะตรงไหน เดินไปตรงไหนก็รับน้องสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็เอาธรรมดาธรรมดาพอพวกเรา
ครับ เทค จีน
จีนอยู่นี่นะสุด
จีน อยู่ฟังนะ เราให้คุณได้แต่ถ้าคุณ ไม่โอเคเราจะเอาคืนนะ เข้าใจนะครับมันเป็นกฎของผม โอเคครับยินดีครับ
โอเคครับท่านที่สองครับท่านที่สองยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อนนะ
ท่านที่สองครับมาเลยเชิญเลยเชิญ
ท่านที่สองมาเลยครับ
จำไว้นะฮะที่นี่มีคำว่ากูให้มึงได้แล้วกูเอาคืนได้เหมือนกัน นะฮะนี่เป็นกฎของกูชัดเจนนะฮะ บ้านใครบ้านมันนะฮะ
แนะนำตัวครับพูดเลย
ครับก็ ชื่อโตนะครับ
แม่งเจ๋งว่ะ
ฝากพี่ๆ biker ทุกท่านด้วยนะครับเป็นน้องใหม่ของ
อารมณ์เดียวกับไอ้เคเลย ไง
The Guardian นะครับ ฝากด้วยฝากตัวด้วยนะครับ
ไม่ตะกี้ไอ้เคพูดไง ไอ้เค Guardian น่ะ
คุณพี่โตนะครับพี่โตคนที่สองนะครับโอเคสวมไป
พี่โตนะ โอ้กลุ่มนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะกูให้มึงได้ก็เอาคืนได้
ครับ เทคครับก็คำเดิมนะครับ กูให้มึงได้กูเอาคืน โกรธกูก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วคุยกัน
โอเคครับอีกท่านนึงครับมาเลยฮะ
ท่านที่สามมาเลยครับท่านที่สามมาเลย
มันไม่ใช่หรอก
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อติงครับผม
ชื่ออะไรนะ
ติงครับ
ตินโอเคครับตินอยู่บ้านอยู่ไหน
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่นะฮะ
แล้วมาทำอะไรที่นี่ครับ
ทำงานครับ
โอเค
โอเค
แล้วอยู่นานไหมอยู่นานไหม
อยู่มา6 ปีแล้วครับ
แล้วจะอยู่อีกกี่ปี
น่าจะอยู่อีกนานเลยครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ คำเดิมนะครับ เข้าใจนะ ถ้ามึงไม่ผิดใครผิดเมื่อไหร่กูเอาคืนแล้วอย่าว่ากูเป็นคนใจร้ายนะครับ นี่คือ ความเชื่อของกู นะครับของ สังคมมอเตอร์ไซค์
ครับ
ท่านต่อไปครับผมท่านสุดท้ายในค่ำคืนนี้ของปีนี้นะครับ
อีกท่านหนึ่งครับ ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ
ทางด้านนู้นเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแตงโมนะครับ
แตงโมนะฮะแตงโม
ครับ
แตงโม
ครับ
ตามนั้น
คนที่สี่คนสุดท้ายของปีนี้เนาะพี่บางรับ4คนปีนี้โอเค
อ่ะ
ครับก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามึงเฮี้ยเมื่อไหร่กูคืนนะครับ ตามนั้นนะเข้าใจนะทุกคนนะสี่คนนี้นะ โอเคครับ
นะ ไม่ผมใช้คำว่า <coughs> การตัดสินใจของคำว่ากลุ่มหรือประธานเนี่ย ทุกอย่างมีเหตุผลหมด <coughs> แล้วก็ผู้ชายเนี่ยมันจะเข้าใจเลยว่ากูโดนเพราะอะไร มันหนีความจริงไม่ได้นะครับไอ้คำว่ากูไม่ถูกใจเราออกเนี่ยไอ้คำว่าไม่ถูกใจเนี่ยมันกว้างมาก แล้วพวกเราจะตัดสินใจใครอะไรทีนะ เรื่องหยุมหยิมเราไม่ตัดสินใจนะครับเอาเรื่องใหญ่ๆเข้าไว้ นะ เพราะนั้นผู้ชายอย่างเรา เมื่อถูกตราหน้าแล้วอ่ะมันไม่มีที่ยืนเพราะนั้นเราจะอยู่ยังไงอ่ะไอ้พวกจิ๊กโก๋ แล้วอยู่ให้ไอ้ 99% คารวะให้ได้จะอยู่ยังไง เพราะพวกคุณคือชนผู้นำของสังคม ไม่ใช่ผู้ตาม นะฮะ ไม่งั้นคุณจะมาขี่มอเตอร์ไซค์สองล้อบนถนนไม่ได้หรอก มันเจอ กระสุนมันเจอแรงทิ่มแทงจากสังคมมากมาย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่คุณจะติดไฟแดง แล้ว 99 มองมาที่คุณคนเดียว ปัญหาเขาอยู่ในสมองเยอะแยะแต่เราจะทำยังไงอ่ะ ให้เราเดินอยู่ได้อย่างสง่า นะครับแล้วเดินอยู่ได้อย่างมีเกียรติ แล้วเดินอยู่ได้อย่างภาคภูมิใจบนถนนเส้นนี้ เพราะว่าเรากำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชนรุ่นหลัง โดยเฉพาะลูกหลานของเรา วันนี้พวกคุณไม่ ได้ทำอะไร เสียเวลานะไม่ได้ทำอะไรให้เสียเวลา ทุกอย่างมันมีค่าเสมอ
เองขึ้นเลยนะ
บันทึกให้สวยงามนะครับ
รอ นิ่งหน่องนิ่งหน่อง
แล้วภาพแห่งความทรงจำจะประทับในหัวใจพวกคุณ
พอปุ๊บ เสร็จปุ๊บเอง
ขอบคุณมากครับ Guardian
วู้ อ้าวน้องๆทั้ง4ไปทักทายพี่ๆตามโต๊ะด้วยนะครับ พี่ๆนะครับถ้าน้องๆไปก็ คนละจีบนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมันจมินด้วย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่มาร่วมอวยพรนะครับขอบคุณ biker ทุกกลุ่มเลยที่มาร่วมในงานนะครับคืนนี้นะครับ อ่ะเครื่อง <laughs> เป่าขึ้นมาอ่ะเครื่องเป่าขึ้นมาครับผม
อาจจะให้ยืนดูข้างบน ไอ้นี่ไหมไอ้นั่นไม่ใช้
อ่ะโอเค เอาหลบขอแก้วบังหน่อย <laughs> ฟังจูมินพูดจบเมื่อกี้โหรู้สึกเสี้ยนคันเร่งขึ้นมาทันทีเลยวันนี้